ว้าว skin ใหม่ลุง Ignis ถ้าใครอยากได้เนี่ยดูคลิปนี้ก่อนที่จะทำกิจกรรมรับ skin ลุง Ignis ด้วยนะครับ ทุกคนเห็นเหรียญทองของพี่ปักปะตอนนี้เนี่ยมาโขเลย และที่สำคัญวันนี้พี่ปักจะมาสอนปั๊มเหรียญทองแบบง่ายๆกันเลย ไม่มีเพียงแค่นั้นนะฮะสำหรับ skin ใหม่ไซตามะผมสีรุ้งตอนนี้เนี่ยบัคใหม่มาสุดเท่เลย ก่อนที่จะไปดูเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วเราไปดูกันเลยโหสีอื้อหือแสบตาเลยนะเนี่ย
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และยังมีบริการเติมเกม RoV ในราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ภายใน ห้า นาที แถมปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเขาใช้แค่ตัวเลข Open ไอ ดี เท่านั้นนะครับ และยังมีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คน และมีบริการเติมเกมออนไลน์อื่นๆ อีกมากมาย เพียงแอดไลน์ แอท Richman Shop อย่าลืมใส่แอดนำหน้าหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ
สารเนอย่ามาเสือนนาหน้าเนี่ยมันหน้าที่ฉัน <laughs> ซึ่งเป็นอะไรที่แบบตามมุตามนี้มากทุกคนรู้จักใช่ไหมฮะนี่เป็นดีเจเนย rov นะฮะต้องก็บอกเลยว่าเดี๋ยวเรามาพูดถึงกิจกรรมใหม่กันก่อนนะฮะก่อนที่จะกำเดาไหลน้ำลายไหลกันนะฮะ ซึ่งให้เราเลื่อนมาด้านล่างที่ร้านค้าพเนจรกิจกรรมเนี่ยเป็นกิจกรรมใหม่เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสี่ วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบ ภายในเดือนนี้เท่านั้นนะครับ ซึ่งจะเริ่มที่ หนึ่ง คูปองเท่านั้น การสุ่มลุ้นลอตเตอรี่หรือว่าการสุ่มแบบร้านค้าแบบโคตรพเนจรโคตรขอทานเนี่ยในด่านนี้เออไม่ใช่ในกิจกรรมนี้เนี่ยจะได้ skin ฟรีด้านมุมขวานะฮะไม่ฟรีดิได้ skin ของลุง Ignis ไอร่างสีแบบเปลวเพลิงนี่แหละทุกคน แต่ที่จริงมันยังมีอีกสอง skin นะฮะเป็น skin ของอ่าอ่าอาเลนใช่ไหมอาเลนแล้วก็อีกหนึ่ง skin ก็น่าจะเป็นของเจ้าแม่อิลูเมียนะครับ
หยุดฟังก่อน หมดปัญหาเวลาจะซื้อขาย ไอ ดี เกม rov แล้วกลัวโดนโกง ต้องนี่เลย Frong Shop เพจซื้อขาย ไอ ดี ที่ดีที่สุดในตอนนี้ มี ไอ ดี ให้เลือกราคาตั้งแต่ ห้าสิบ บาทเป็นต้นไป ไอ ดี พร้อมเล่น รูนแน่น ราคาถูก อัปเดต ไอ ดี ใหม่ทุกวัน และยังมีบริการปั๊ม rank โดยทีมงานมืออาชีพ หากสนใจติดต่อเลยที่เพจ Admin Frong Frong Shop เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง
ซึ่งถ้าเราเข้ามาที่ตามหน้าต่าง RoV ตามรูปนี้นะฮะมันจะขึ้นมาเป็นรูปแรกว่ารับ skin ใหม่หรือฮีโร่ถาวรเพียงเริ่มต้นแค่หนึ่งร้อยคูปองคือมันมันมันเหมือนการันตีว่าหนึ่งร้อยคูปองเนี่ยจะได้รับอะไรเหล่านี้แน่นอนสักอย่างร้านค้าพเนจรเนี่ยสุดคุ้มเริ่มที่หนึ่งคูปองเท่านั้นนะครับแล้วเรามาดูที่ rate การออกดิกิจกรรมอยู่ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ จนถึง ยี่สิบ ใช่ไหมฮะ rate การออกจะอยู่ที่หนึ่งบวกเก้าบวกเก้า เก้า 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 หลายตัวจนถึง สามร้อยสามสิบ เดี๋ยวพี่ปาล์มจะรวมมาให้นะฮะว่าใช้คูปองตันทั้งหมดเท่าไหร่ขึ้นตามภาพเลยโป๊ะนี่คือถ้าเราดวงซวยเราจะต้องใช้คูปองหมดนี้เพื่อลุ้นรับตัว skin ใหม่แล้วก็ที่สำคัญเพื่อไอแบบเปิดเพื่อรับไอ้แน่เนี่ยตราอัญเชิญฮีโร่พิเศษและที่สำคัญมันมีท่าเต้นแบบโคตรพิเศษของทาร่านะฮะแต่น่าจะเป็นท่าเต้นเฉพาะ skin ไม่มีเพียงแค่นั้นนะฮะพี่ปักไปหาข่าวเสริมให้น้องๆ Garena RoV Thailand นะฮะไม่ใช่เพจ Garena หลักนะฮะมีคนไปโพสต์ว่าหนึ่งคูปองเท่านั้นก็ดวงดีออก skin นี้เลย หลายๆคนเนี่ยถ้าอยากได้เนี่ยก็ลองสุ่มดวงกันดูนะครับพี่ปักเนี่ยไม่ได้การันตีนะฮะลองดูจากคลิปที่แล้วเนี่ยที่หลายคนคอมเมนต์มาเยอะมากนะฮะซึ่งพี่ปักได้เตะแล้วแบนออกจากช่อง YouTube พี่ปักเป็นที่เรียบร้อยเพราะเขาคอมเมนต์แบบหยาบคายว่าประมาณที่ว่ามึงโกหกคนดูมึงหลอกมึงตอจุดๆๆซึ่งพี่ปักไม่ได้หลอกในกิจกรรมวงแหวนเวทนะฮะถ้าเราดูจากรูปจะเห็นได้อย่างชัดเจนถ้าเราพิมพ์คำว่าหอหีบสระอีเนี่ยจะมีโอกาสที่จะสุ่มได้ตัวเขาเรียกอะไรว่าตัว skin แล้วก็ตัวไอ เหรียญ limited อ่ะทุกคนซึ่งมันใช้แค่เก้าเหรียญเท่านั้นอ่ะที่ใช้ในการแลกอ่ะดูดิแล้วเนี่ยวงแหวนวันพันแมนเดี๋ยวพี่ปักเขียนให้ดูอีกหนึ่งรอบนะฮะว่าไม่ได้หลอกแต่มันบางอย่างมันแล้วแต่ดวงด้วยแต่โอกาสที่จะออกอ่ะมันเยอะสุดสำหรับการพิมพ์ยันแบบนี้นั่นเองนะครับโดยฉะนั้นเนี่ยไม่เชื่อไม่ว่าแต่อย่าคอมเมนต์อะไรเสียเสียหายหรือหยาบคายนะฮะมันน่ะไม่น่ารักเลยเนี่ยทุกคนเหมือนเราไม่เสียดูดิได้มาอีกห้าซึ่งสามารถสุ่มใหม่ได้ด้วยเนี่ยไม่เชื่อก็ลองดูกันเอาเองนะครับเปิดมาที่เอฟเฟกต์ใหม่ของลุง skin ใหม่ซานิดเออไม่ได้ <laughs> ลุง Ignis นั่นเองนะฮะเป็นลุงแห่งเปลวเพลิงแต่เพลิงด้านล่างเนี่ยไม่เกี่ยวนะครับเป็นเอฟเฟกต์ก็มาดีครับซึ่งเอฟเฟกต์เฮ้ยเอฟเฟกต์เป็นน้ำเหรอเรียกไอ้นั้นได้ด้วย <laughs> ใส่ skin ไฟเวทแรงขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์ยาวกับเทพสายมูซึ่งก็บอกเลยนะฮะว่าเอฟเฟกต์ไม่มีฮะ <laughs> เอฟเฟกต์ไม่มีฮะทุกคนโดยฉะนั้นใครคิดจะสุ่มคิดดูดีๆนะฮะหนึ่งร้อยคูปองเนี่ยไม่มีเอฟเฟกต์เด้อสำหรับคนดวงซวยนะฮะทุกคนจำ skin นี้มาได้ไหมฮะที่มาในนมกล่องดัสมิลหรือว่านมจืดนมเปรี้ยวนั่นเองฮะซึ่งพี่ปักขอถามหน่อยพี่ปักอยากรู้ว่าทุกคนที่ได้ skin นี้มาเนี่ยเราใช้นมดัสมิลไปเนี่ยกี่แพ็คกี่ลังกี่กล่องกันแน่ใครที่ใช้ไปแล้วเนี่ยกรุณาคอมเมนต์มาหน่อยนะฮะต่อให้ได้หรือไม่ได้เนี่ยก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวพี่ปักจะไปอ่านนะฮะแล้วพี่ปักอยากให้ดูรูปคอสเพลย์อีกหนึ่งรูปซึ่งจะเป็นแป้งสามป่องซาวใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดเนี่ยรูปทางขวาเนี่ยแล้วเป็นอะไรที่แบบ collab คือพี่ไม่ใช่ว่า collab ครั้งอื่นนะแต่ collab ครั้งนี้เนี่ยทำให้พี่ปักรู้สึกว่าเป็น collab ที่ดูเหมือนกับการคอสเพลย์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วทำให้เราเห็นถึง skin ได้แบบชัดเจนมากที่สุดเลยเพราะว่าพี่แป้งสามป่องซาวของเราเนี่ยเป็นอะไรที่น่ารักสมกับชุดสีฟ้าผมสีฟ้าเท่านั้นนะครับให้เราเข้ามาที่หน้าต่างกิจกรรมเป็นสื่อน้ำแห่งความสำเร็จแชทแชทนะฮะ <laughs> แล้วเลื่อนมาด้านล่างนี่กิจกรรมเหมือนเมื่อวานเสาร์อาทิตย์รับแต้มนะฮะซึ่งแต้มนี้เนี่ยจะเป็นแต้มกระดานให้เรารีบกดรับมาเลยประโยชน์ใช้ได้หลายอย่างรับตามพี่ปักก่อนอย่ากดข้ามนะครับและเรากดมาที่กระดานเปิดช่องรับ skin ฟรีตรงนี้เลยพอคลิกเสร็จเนี่ยเราจะมาโผล่กันที่หน้านี้นะฮะให้ทำกิจกรรมตามด้ามตามตามตาม ตามด้านมุมขวาบนนะฮะพอทำเสร็จเนี่ยแต้มข้างล่างมันจะเพิ่มขึ้นมาใช่ไหมฮะเดี๋ยวพี่ปักลองกดเปิดให้ดูกันแล้วกันนะครับว่าตอนนี้เนี่ยมันยังบั๊กอยู่หรือเปล่าหลายคนคอมเมนต์มาถามว่าเออพี่ปักครับมันยังบั๊กครับผมหรือว่าหนูเนี่ยทำไปแล้วแต่สุดท้ายเนี่ยมันไม่สามารถรับของขวัญไม่สามารถรับ skin ฟรีได้นี่คือเหตุผลที่พี่ปักบอกนะฮะให้ทุกคนคอมเมนต์มาจะได้เอามาทำคลิปให้ถูกอ่าเดี๋ยวเราเอาหัวมาออกให้นะฮะนี่นี่คือเป็นหมดไปแล้วแถวแรกแล้วอืมเป็นความจริงฮะทุกคน นี่คือแถวตั้งที่จริงอ่ะถ้า จี เอ็ม แก้แล้วเนี่ยมันจะเปิดรับได้แล้วนะฮะสำหรับเอฟเฟกต์นี้แต่ตอนนี้ยังไม่ได้และหลายคนสงสัยมากเลยฮะว่าถ้าเสร็จหมดทุกช่องเนี่ยตามภาพที่เราได้เห็นนี้เนี่ยมันมันควรจะแบบว่าได้สกินฟรีใช่ไหมแล้วมันกดยังไงให้เรากดที่ด้านซ้ายสุดนะฮะหน้าเนี่ยหน้าเนี่ยเออที่มันเป็นจอเนี่ยเออกดตรงเนี้ยมันจะได้ไอ้กล่องมาหนึ่งกล่องนะฮะเพื่อเลือกรับสกินฟรีซึ่งตามภาพนี้นะฮะ จี เอ็ม เนี่ยได้สอนทำกิจกรรมนี้ไว้อย่างละเอียดมากเลยซึ่งให้เราดูตามหัวข้อที่สามด้านล่างฮะเลือกรับสกินฟรีไปเลยซึ่งเขาโยงให้เห็นแล้วนะฮะว่าถ้าเราทำเสร็จหมดทุกช่องตามภาพก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะกดรับสกินฟรีจากที่มันชี้แบบนี้แหละแต่ตอนนี้แน่นอนฮะการันตีว่ามันยังบั๊กอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไม่สามารถรับอะไรได้ทั้งหมดโดยฉะนั้นเนี่ยทุกคนช่วยคอมเมนต์มาใต้คลิปแล้วพี่ปักจะแคปคอมเมนต์ที่ทุกคนแบบว่าที่น้องๆทุกคนบอกว่าบั๊กครับบั๊กครับกิจกรรมเปิดกล่องรับสกินฟรีบั๊กครับแก้ไขด่วน จี เอ็ม อะไรแบบเนี้ยพี่จะแคปพวกนี้นะฮะไปให้ จี เอ็ม เขาจะได้แก้ไขให้ทันที get บอสโดยฉะนั้นคอมเมนต์มาด้วยนะครับช่วยๆกันเด้อ ต่อไปให้เลื่อนมาที่สุดสัปดาห์รับไอเทมฟรีเมื่อเราล็อกอินครบสองวันเราจะได้คัมภีร์วันพันแมนมาอีกนะครับก็กดรับไปเลยในที่นี้เนี่ยทำไมถึงรับดูให้จบนะฮะสำหรับคนที่ใช้ในการปั๊มเหรียญเพื่อซื้อฮีโร่ตัวใหม่นะฮะแล้วกดมาที่ทำภารกิจรับไอเทมตรงนี้มาแล้วนะฮะวันนี้ก็กดรับไปอีกหนึ่งวันและที่สำคัญแลกไอเทมเนี่ยสามารถกดได้นะฮะไอเทมหน้านี้เนี่ยเราแลกเป็นอะไรไปก็ได้แต่พี่ปักขอแนะนำเลยนะฮะว่าสิ่งที่ควรแลกที่สุดก็คือตัวท่าเต้นถ้าได้ท่าเต้นแล้วกรอบโปรไฟล์หรือว่ารูปโปรไฟล์อะไรพิเศษหรือว่าเพชรหรืออะไรก็ได้แต่ที่สำคัญที่สุดพี่คิดว่ามันสำคัญที่สุดเลยนะฮะคือกรอบโปรไฟล์กับตัวไอเนี่ยอ่ะกุหลาบมิตรภาพเนี่ยนี่สำคัญมากใช้ขายได้ด้วยเด้อเลื่อนมาด้านล่างที่แรดภูมุงมันนะครับพอเรากดไปนี่พี่ปักกดปุ๊บพี่ปักจะคะแนนถึงใช่ไหมสามารถเลือกรับสกินเออไม่ใช่ท่าเต้นฟรีได้ซึ่งท่าเต้นฟรีเนี่ยเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะฮะที่เรามีโอกาสที่จะรับฟรีได้ยากมากเนี่ยจากของ rov เนี่ยแล้วหน้าล็อกอินเนี่ยก็มาเพิ่มอีกหนึ่งกิจกรรมก็เปิดได้อีกแล้วสำหรับกิจกรรมแจกไม่หยุดฉุดไม่อยู่เหรียญพวกนี้เนี่ยพี่ปักขอบังคับเลยนะฮะว่าต้องรับไว้หมดทุกคนไม่ว่าจะได้สกินฟรีไปแล้วก็ตามก็รับเก็บไว้นะฮะถ้าใครอยากปั๊มเหรียญเนี่ยแล้วนี่คืออีกหนึ่งกิจกรรมที่บังคับในการทำเพื่อปั๊มเหรียญคือกิจกรรมสุดมันอะไรก็ได้ที่มันเป็นเอฟเฟกต์หรือว่าแบบของถาวรหรือไม่ถาวรก็ดีเนี่ยเก็บไว้นะฮะทุกคนซึ่งหลายคนเนี่ยถามว่าเก็บไว้ไว้ทำไมวะพี่ปักซึ่งมันใช้อะไรได้บ้างนี่พอมาดูในคลังนะฮะมาที่อันแรกที่ฮีโร่มาแล้วเหรียญตัวนี้เนี่ยดูมุมขวาล่างมันสามารถขายได้แล้วมีหกสิบชิ้นได้ไปแล้วหกสิบเหรียญเห็นป่ะทุกคนไม่มีเพียงแค่นั้นนะฮะไอ้นี่คัมภีร์คัมภีร์วันพันแมนต่อให้เราได้อะไรดีๆไปแล้วเนี่ยอ่ะดูดิมันก็สามารถขายได้อีกเห็นป่ะนี่มันโชคดีขนาดไหนแล้วใครที่แบบว่าอืมดวงแบบดีจริงๆแล้วแบบว่าสุ่มคัมภีร์เนี่ยคัมภีร์ชิ้นเนี่ยสุ่มไปหลายรอบแล้วออกมาเป็นตัวอีโมจิถาวรอะไรพวกนี้ถ้าเราดูมุมขวาล่างมันขายแพงมากฮะที่สามสิบเหรียญเลยโดยฉะนั้นเนี่ยเอาไปสุ่มนะฮะพี่ปักแนะนำว่าเอาคัมภีร์เนี่ยไปสุ่มเพื่อเอาไอ้เนี่ยมาดีที่สุดนะฮะอย่าเพิ่งมาขายทันทีทันใด และที่สำคัญอันเนี้ยแต้มกระดานก็ยังขายได้อีกสำหรับอีโมจิรายวันก็ขายได้แต่ที่สำคัญที่สุดเลยคือทาวิ่งนะฮะถ้าใครได้รับ skin ฟรีแรดไซตามะไปแล้วทาวิ่งเนี่ยก็สามารถมาขายได้หรือว่ากิจกรรมต่างๆในนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ขายได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่ปักบอกเนี่ยเหรียญอะไรพวกเนี้ยเก็บไว้นะครับเนี่ยเนี่ยเหมือนเหรียญเนี่ยขายได้หมดเลยทุกคนเป็นเงินเป็นทองหมดแล้วอ่ะในพี่ปักอ่ะ
วางอาวุธแล้วก็ยกมือ
พอเราขายเยอะๆเข้าเนี่ยเราก็จะได้เหรียญทองตามมุมขวาบนตรงนี้เนี่ยเยอะเหมือนพี่ปักเพราะว่าพี่เนี่ยทำกิจกรรมขายบ่อยมากนะฮะทุกคนแต่กระเป๋าก็ยังเต็มเหมือนเดิมเลย เมื่อกี้เนี่ยพอเราพูดถึง skin แรดไซตามะใช่ไหมฮะก็เดี๋ยวมีคลิปให้ดูนะฮะเป็นคลิปที่แสดงให้เราเห็นถึง bug ของน้องไซตามะนั่นเองเพราะไซตามะต่อยไปฮะได้รับตัวเอฟเฟกต์ ultimate นะฮะของตัวกบคริสสิงนะฮะดูดิผมสีอืมมันยังมีเหมือนเดิมเลยอ่ะดูซ้ำอีกรอบนะฮะพอต่อยปุ๊บคริสสิกใช้ ulti ดูผมมันไม่หายไปฮะแล้วมันล่องหนยังไงอะทุกคน <laughs> ไม่ล่องหนสินะครับล่องหนไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ และที่สำคัญนะฮะคลิปนี้เนี่ยพี่ปักมีคลิปเสริมอะไรมาให้ดูสำหรับ เอช โอ เค ด้วย นี่คือน่าจะเป็นฮีโร่ตัวใหม่ของ เอช โอ เค หรือเปล่าน่าจะเป็นอัตมาไซตามะหรือเปล่า <laughs> เหมือนหลวงจีนเลยทุกคนนี่เริ่มมาจะเป็นของทางเพจเดนูซื่อเขาลงไว้นะครับพี่ไปเห็นมาอ่า อุ้ยภาษาจีนเขาน่ารักนะทุกคนเฮ้ยนี่คือเอฟเฟกต์ skill ใช่ไหมฮะโอ้โห อืม ในใน RoV พี่ปักอยากให้มันเอฟเฟกต์ skill มันแบบดูแบบเนี้ยสวยสวยแบบเนี้ยซึ่งมันคล้ายๆ map เก่าของ rov นะมันสวยกว่า map ใหม่ล่าสุดอีกอะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ skin ไซตามะเนี่ยหรือว่าขาดใบไหนเนี่ยคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะฮะเดี๋ยวพี่ปักให้ไปโดยตอนนี้เนี่ยให้เลยก็แล้วกันไม่พูดพร่ำทำเพลงและแลกการ์ดใช่ไหมฮะเพราะว่าพี่ปักเนี่ยได้มาแล้วแล้วก็การ์ดพวกนี้ที่จริงเอาไปขายได้ด้วยนะฮะแต่ว่าให้น้องๆส่วนใหญ่เนี่ยจะขาดใบที่สามใช่ไหมฮะอ่ากดใบที่สามแชร์นี่คือโค้ดใบที่สามนะฟังดีๆนะครับ พี หก แอล ที ห้า สอง อี ห้า ดับเบิลยู แซด สี่ วี หก เอฟ อาร์ ครั้งเดียวพอนะครับและอีกหนึ่งใบอ่ะใบที่สามอีกหนึ่งใบ R G S Q W U J Y D สี่ ห้า H S เจ็ด สาม R โอเคนะครับถ้าใครขาดใบไหนเนี่ยก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะฮะเดี๋ยวเราจะไปอ่านแล้วก็เดี๋ยวเอาโค้ดไปให้สำหรับโค้ดที่เหลืออยู่นะครับโอเคไหมฮะคลิปนี้เนี่ยขออนุญาตลาไปก่อนนะฮะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ที่สำคัญคอมเมนต์มาด้วยชอบอ่านคอมเมนต์นะฮะพอมันว่างฮะหมามันว่างหมามันต้องการคนดูแล <laughs> คลิปนี้ขอลาไปแล้วบ๊ายบายครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์มาด้วยนะครับ Morning สำหรับคนตื่นเช้าฝันดีสำหรับคนเพิ่งนอนวันพรุ่งนี้หรือว่าวันนี้วันอาทิตย์ก็อย่านอนกันทั้งวันทำการบ้านกันด้วยนะครับเดี๋ยวอาจารย์ตีก้อนไลน์เลยไปแล้วบ๊ายบายครับ